มา Lotus ครับ หาซื้ออะไรกิน คนเยอะมาก เทศกาล เดินไปแล้ว เขาข้ามกันแล้ว เรามา
ไปไปไป
โอ้โหคนโคตรเยอะ
ซื้อ 1,000 รับไปอีก 1,000 ซื้อ 2,000 รับไปอีก 2,000
สั่งอะไรก่อน ฮะ
พิซซ่าน่าจะนานกว่า ดูเดินไปดูก่อนว่า
สั่งพิซซ่าก่อนเหรอ
ดีครับ
เอาเลือกเลยครับ
เอาบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
แล้วก็ในเซตจะได้เป็น breadstick ตัวนี้ฟรีหนึ่งที่นะครับ
จะซื้อเปล่า KFC แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
เพิ่มไหมครับ
ไม่
เดี๋ยวขออนุญาตทวนออเดอร์นะครับ ลูกค้าได้รับเป็นชุดบัตรสมาชิกนะครับ เป็นแป้งหนานุ่มไซส์กลางหน้า Hawaiian 2ถาดแป้งหนานุ่มไซส์กลางหน้า four cheese และเบคอน1ถาดแป้งหนานุ่มไซส์กลางหน้าซีฟู้ดค็อกเทล1ถาดไก่ฟรีในเซตลูกค้าและเป็นไก่บาร์บีคิว4ชิ้นนะครับแล้วก็ได้ breadstick 79 บาทตัวนี้ฟรีนะครับ
เอ้ยผมให้ครบไหม
1,300 ครบครับ
โอเค
พิซซ่าเราประมาณ 15-20 นาทีนะครับ
ครับผม อันนี้คือ1,217 บาทละ เดี๋ยวพ่อไปสั่งเดี๋ยวพ่อสั่งไก่ก่อน
พี่เบลอยากกินวิงหรือเปล่า
อันนี้ก็เยอะนะลูก เอาไก่โอ้ยระวังสกปรก
เออระวังลื่น
เอาไก่2ชุดก็พอเนาะ อ่ะถือไว้
เผื่อเขา ดูคิว
ประมาณ15 นาทีนานอยู่เราไปใส่
ไหนว่าดูคิว หา
ฉันว่าฉันมีเงินแบงค์พันไม่ใช่แบงค์พันนี่หว่า
แม่มีพันกว่า ถ้ามันโอนได้ก็โอน
ไม่สแกนก็ได้ ไก่เอาชุดเล็กก็พอไหมอะเพราะว่า
เอาเป็นบล็อกก็ได้เนอะไม่ต้องเป็นถัง อันนี้เขาน่าจะรอเดี๋ยวเราไป
เธอเลือกก่อนเธอจะเซตไหน
นักเก็ตพอใจ199
199เออ199สองอัน
อันเอาอันที่มันมีวิงเวิงให้เบลด้วยก็คือ ไอ้เนี่ยซื้อหนึ่ง bucket ฟรีหนึ่งกล่อง 398มันจะเยอะไปไหม หรือว่าเอาใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง เพราะว่า หรือว่าเอาเป็นบล็อก จะได้กินง่ายๆเนาะเอานั้นสอง
เออเอานั้นอ่ะเอานั้นอันนึง
เอ้ยอย่างละอันไหมข้างบน
อันนั้นอันนึงแล้วก็ไก่อันนึงก็พอแล้ว
เพราะมันคนละอย่างกันข้างบนกับข้างล่างเอาอย่างละอันไหมล่ะหรือว่ายังไง
อันนี้ เอออย่างรันก็ได้เอาแล้วแต่เธอ
มันมีแซบกับ กรอบ
ครับแล้วก็อันนั้นถังหนึ่ง
แค่นี้แหละเนาะแม่ว่า
เออเอาไป
เพราะว่ามีกับหมูกระทะอีก กินอันนี้เล่นรอก็อิ่ม
ไปเอากุ้ง
มาเอานี่ให้ลูก KFC
นี่หน่อยสมมติ นี่หน่อยแกกำลังย่างกุ้ง
เอาแกย่างเองเขานึกว่าแกซื้อร้านเดิมแบบเดิม
อืม
หน่อยหางานอีกแล้ว คนขยัน
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ ของลูกค้าเป็นไก่พอใจหนึ่งชุดนะคะ เพิ่มเป็นชุดชิคแชร์ทีมแซบชิคแชร์ทีมกรอบ bucket หนึ่งชุดนะคะ397 บาทค่ะ
เดี๋ยวสแกน
สแกนนะคะ
เรียบร้อยครับ
หมายเลขออเดอร์ลูกค้า2180นะคะ เดี๋ยวเรารับอาหารทางด้านนี้ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เป็น 2178 ค่ะ
7880 2คิว เราไปรอตรงไหนดี
รอนี่แหละพิซซ่า รอ เสร็จแล้วก็ค่อยเดินมาเอา
เหรอเดี๋ยวผมไปนั่งรอร้านพิซซ่านะผมก็สั่งพิซซ่าเลย
ชีสเบคอน
เรียบร้อย ไหนพ่อดูบิลอันนี้ลูก โอ้ยเอาเด็กๆบวกเลขดิ1217บวก397 1217บวก397เอาเร็วๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เร็วๆจะเร็วกว่าเครื่องคิดเลขไหม
โอ้ย
เครื่องคิดเลขกดแล้วนะเนี่ย เอากดผิดด้วย1217บวก397เป็นเท่าไหร่
ไม่มีกระดาษก็คิดไม่ได้
เอ้ยคิดได้สิ บวกยากเหรอลูก
บวกอะไรนะ
397 1217บวก397ติ๊กตอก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  พอได้คำตอบนะพอใช้เครื่องคิดเลข เอาแม่ไปไหนแม่ไปซื้อน้ำหวาน
1,614 1,614
1,000เท่าไหร่นะ
614
อ้าวเชเบล1,000เท่าไหร่นะ
614
1,614เชเบลตอบ
เหมือนจะคิดไม่เสร็จก็ชุบคุณเอาอันนี้มาดูอะมันก็คิดได้
อ้าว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 ตามเชเบลตามเชเบล
ฮะอะไรนะจะไม่ได้เลยบวกอะไร
นี่ไง1217บวก397อ้าวครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ถูก
รอ ไหนหาคิวเจอยังไง
ทำไมมันได้น้อยกว่า บวก
พี่คุณเจอคิวยังเราได้คิวเท่าไหร่
เอาเหรอ 1,600
พ่อก็
1,614
ถ่ายแล้วก็ส่งให้ยาย
1,614
ถูกต้อง
1217กับ 397
เดือถูกเหรอ
ใช่พี่ว่าถูก
ก็ตอบเหมือนกันเลย
เอาตอบเหมือนกัน
ใช่ถูก
โอ้ เดี๋ยวรอพิซซ่าครับรอพิซซ่ารอไก่ เรียบร้อยครับ ไก่กับพิซซ่า
แค่นี้
ไปรอ เดี๋ยวกุ้งเผาต่อ เด็กๆช่วยกันถือลูก
ที่แม่ว่าสั่งแป้งบางกอกให้เพราะว่าแม่ตั้งใจว่าเผื่อป้าย่ามนไม่อยากกินแป้งเยอะ ใช่ ก็เลย ไม่รู้จะสั่งอะไร
คุณแม่มีพ่อเพิ่งเห็น
เห็นตั้งแต่ข้าวแล้วเธอจะกินหรือเปล่าล่ะ
เขาไม่ได้มอง เดี๋ยววันหลังค่อยกินดีกว่าคือร้านอะไรอ่ะ
ซูชิโอ้
แล้วก็มากินด้วยกัน โอ้ย แป๊บเดียวมืดแล้ว